วิธีการแก้ไข เปลี่ยนแปลงราคานะครับ มาที่สินค้าครับ เราต้องการปรับรายการไหนเช่น จะปรับ ค่าไฟฟ้านะฮะ ลองเสิร์ชเอาก็ได้นะฮะพิมพ์ค่าไฟฟ้า ไฟฟ้านะครับ นะกดชี้กดแก้ไข ที่เก็บอยู่หกสิบบาทแก้เป็นเจ็ดสิบบาทก็พิมพ์เจ็ดสิบบาท นะ ครับ ถ้าเกิน เสิร์ช แก้ เจ็ดสิบบาท ต้องการแก้รายการไหน ก็ใช้รายการนั้นเลยฮะ เสิร์ชรายการนั้นแล้วก็แก้ได้เลย อ่า